แล้วก็มองที่กองขยะไปเถอะมันไปไหนว่า มากันถึงนี่เลยเกือบจะถึงบ้านแล้วเนี่ย มันจะหมดแล้วเนี่ย มันจะหมดแล้วพอกินกันไหมล่ะ มันจะพอกินกันไหมเล่า แบ่งกันเอา อ่ะ แดงอ่ะ หน่อยเดียว ดีนะเหลือมาไว้ให้นะนึกแล้ว มันต้องออกมาเนี่ย หมดแล้ว หน่อยเดียวก็พอกันตายอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ให้คนอื่นกินหมด จะเข้าบ้านอยู่แล้ว หมดแล้วลูกเนี่ยหมดเลย หมดเกลี้ยงเลยนะ เตรียมวิ่งไปหากินกันทีเนี่ย หมดเลยนะ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงนะ อ่ะ เดี๋ยวอ่ะ หมดแล้วลูกหมดแล้วเกลี้ยงเลย นึกว่าไม่เจอดีนะไม่แวะให้ข่าวหมดเมื่อกี้ ข่าวไม่วิ่งออกมาเลยไม่ให้เลย ข่าวมันไปนอนในตู้อบมันละ หมดเกลี้ยงแล้วลูกหมดเกลี้ยงแล้ว เดี๋ยวนี่ หมดแล้วลูกดูตา หิวกันที่วิ่งกันฝนก็ตกเนี่ย วิ่งกันตั้งแต่นู่นมาเลยเนี่ย นึกว่าอยู่กองขยะนะเนี่ย ลูกฮามันหมดแล้วแน่ไอ้ดำมันอย่างนี้เลยแดงถึงมาอยู่ด้วยอ่ะ มันจะไปไหนเนี่ยขึ้นไปบนเขานู่นเหรอ เหรอ เนี่ยขึ้นไปหายใบเหรอ เนอะ ขึ้นไปหายใบไปข้าวใบเยอะให้ใบเยอะทุกวันเลย นะลูกมา มันหมดแล้วอ่ะ ตอนมาก็ไม่เจอ ให้คนอื่นกินหมดเลยเกลี้ยงเลย ไม่มีอะไรแล้วลูกไม่มีแล้วหมดเกลี้ยงแล้ว ไก่ก็ไม่มี พรุ่งนี้ก็คอยอยู่กองขยะก็ได้น่ะไปอยู่ไหนมา ฮะ ไอ้สี่ตาไปอยู่ไหนมา หายแดง หืม แล้วไปอยู่ไหนมาล่ะมันไม่เห็น โอ้ทำไงล่ะ ไปตามไปบ้านปะ ไปป่ะ ตามไปบ้านไปหาไอ้ตุนปะ ไปกินหอยตุนหน่อยตุนไม่กินเลยเต็มเลยตุนเหลือเต็มเลย ตุนมันไม่กินไก่แล้วมันเบื่อ ไป ไม่ไปละ ไม่อิ่มเลยนะ ไอ้อ้วนไม่อิ่มเลย ทำไงวะ ทำไงวะ ข้าวไม่อิ่มทำไงวะ นั่นหมดแล้วอะ ยืนสงบนิ่งเลยเหรอ มากระดุกกระดิกเลยวันนี้ไอ้ด่างก็ไม่ได้กินเนี่ยไอ้ด่างก็ส่องแม่ลูกอ่อนนะ ไอ้ด่างมันก็ไม่ได้กินไอ้ด่างก็ไม่เจอไอ้ทอนก็ไม่เจอ อดกิน ไปบ้านแล้วไปน่ะตะวันตกดินมืดมืดแล้วเนี่ย ไปแม่กลัวไป มืดแล้ว ฝนก็ตก เร็วเร็ว มันจะขึ้นไปเขานู้นเลยไปหาใบเลยไปกินที่ใบไป นี่ใบมันจะให้กินวะใบมันขี้ห่วง ไม่ให้ใบไว้เยอะเลยนะให้มันเพื่อพรุ่งนี้ ถ้าด่างขึ้นไปก็ไม่เหลือแล้ว มันหมดแล้วลูกพอละ ยืนนิ่งเลยวันนี้เมื่อวานกินอิ่มแล้ว วันนี้กินไม่อิ่ม ไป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 บ้านแล้ว บ้านแล้ว ฝนตกก็วิ่งกันตามถนนเฮ้ย หากิน ทำไงอ่ะ